ชีวิตโขส่วนใหญ่เรายกเรื่องอะไรถูกไหมคะส่วนใหญ่ที่เราลบ ขอเชิญเราเมื่อยซอพึ่งค่ะ เรื่องเงินเรื่องเงินเรายกเรื่องอะไรล่ะคะการตัดสินใจใหญ่ๆ เรายกเรื่องอะไรล่ะคะยกเรื่อง ส่วนใหญ่เรายกนะคะเราปิดเขาเรียกว่าปิด บัง เรามีโคชีวิตโคชีวิตคืออะไรคะร่วมอะไรคะ ร่วมแต่สุขโคชีวิตคืออะไรคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขเขาบอกแล้วแต่ว่าคนที่ล้มเหลวนะคะในชีวิตส่วนใหญ่เลยมาว่า 95% เลยนะคะ ชอบยกโคชีวิตดังนั้นนะคะในการปิดบังเนี่ยปิดบังในสิ่งที่ไม่ควรปิดบังถ้าเป็นเรื่องเงินสิ่งที่ไม่ควรยกเรื่องเงินอะ พอจะทำเมื่อพีพึ่งเก็บไอ้นี่ยกได้พอมันยกแต่ดีไม่ดีคะ
ดี
ดังนั้นนะคะเราควรจะยกในสิ่งที่มันดีแต่สิ่งที่มันเลวร้ายมันไม่ดีอ่ะเช่นการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายซึ่งมันมีรายรับแค่20,000แต่รายจ่ายถึง40,000ไปเนี่ยถ้ายกก็มีแต่พังเลยนะคะ เนี่ยหรือแม้กระทั่งการตัดสินใจใหญ่ๆเช่นซื้อบ้านใช่ไหมคะมีได้คะการตัดสินใจใหญ่ซื้อรถมีได้นะคะซื้อเทเพิ่นยืมตังค์ ใหญ่ๆไอ้นี่คนยกไหมคะ
ไม่ควร
ต่อไปค่ะใครในที่นี่มั้งคะที่มีโค้ชชีวิตและไม่เคยบอกปัญหาของตัวเองเลยโค้ชชีวิตโรแนวบัวแนวดีมาเลยถ้าเราเป็นแบบเนี้ยถ้าสมมติเราเก็บไว้เองหมดปัญหาทั้งหมดอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นคะในชีวิตโค้ชชีวิตเราหรือในตัวเรามันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
เครียด
ขอเซ็นตบมือค่ะ มีได้เหรอคะ ขอเชิญตบมือพี่อู้ค่ะทะเลาะค่ะเริ่มร้อนนะคะ ทะเลาะนะคะเริ่มร้อนนะคะมีได้เหรอคะ ขอเชิญตบมือค่ะสุขภาพไม่ดีค่ะพอได้เราถึงเอาทุกปัญหาไว้กับตัวเราโค้ชชีวิตไม่ได้รับโรเลยเพื่อถึงทำแบบนั้นคะ ขอเชิญตบมือพี่อู้ค่ะกลัว ดังนั้นสิ่งที่แย่พูดว่านักธุรกิจต่างๆที่ว่าสามเจ้าเลยที่ว่าเจ๊งระเนระนาดเลยคำเดียวเลย เขาใช้ชีวิตในทุกวันอยู่ในความ การเงินเลยนะคะสีได้คะ
สีแดง
ความรักคะ
สีแดง
สุขภาพคะความสัมพันธ์คะ
สีแดง
การงานคะ
แดง
เพราะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้พอเสียทำเมื่อความตัวค่ะ ความกลัวเกิดจากอะไรอะคะ คนเราเนี่ยกว่าจะกลัว จนเป็น pattern ใช่ไหมใช้คำว่า pattern เพราะมันไม่ได้กลัวทีเดียวไงคะ pattern คือมันกลัวมากกว่าร้อยทีอะพอเป็น pattern ปุ๊บชีวิตของเราก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะไม่ไปไหนไม่เอกชัยประชุมวันประชุมมีตลาดนัด market โอ้ มีความสุขพอกลับบ้านปุ๊บ
ลงไป
ตามเจ้ทันนะนี่คือ pattern ลอตเตอรี่ประกาศมาถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวโอ้ วันที่17ถึงลงมาแล้ว นี่คือ pattern เนาะกลัวมากกว่าร้อยครั้งใช่ไหมคะนะกลัวพี่กลัวเจ้กลัวแม่กลัวพ่อกลัวผู้ชายกลัวผู้หญิงกลัวเจ้านายกลัวโลนองกลัว งูกลัวอะไรก็ตามในชีวิตนะซึ่งทุกคนผ่านไหมคะความกลัวนี้ผ่านมาว่าร้อยครั้งไหมคะ
มาว่า
เราทุกคนมาว่าร้อยครั้งไหมคะ
มาว่า
คำถามเจ้าบ้านแหละเพื่อคนส่วนใหญ่ เขาถึงขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เกือบตลอดเวลาไอ้ไรที่ทำให้เราเนี่ยทุกๆคนเนี่ยพี่แหมงเคยกลัวมามันจะมีไอ้ไรคะที่ทำให้คนเนี่ยเขาขึ้นแล้วเขาอยู่ได้นาน แทบจะไม่ลงตรงนี้
น้องว่าต้องคุยกันอะ
อ่ะคุยเลยค่ะขอเชิญเราวิวคุยเรื่องอะไรคะ
ก็ต้องคุยในสิ่งที่ว่า เราเจออยู่ตอนเนี้ยเหมือน
เจอไรคะเนี่ยเราคุยเลยค่ะ
สมมติว่า เป็นหนี้คนเนี้ยหนึ่งก้อนทั้งทีเนี้ยเป็นใหญ่แล้วจนไม่สามารถ ส่งตัวเองได้แล้วจะเป็นหนี้ไปหมาวันนี้แล้วก็คุยก็บ
เอาขอตัวเองเลยค่ะขอตัวเองค่ะ
อก นั่นเลยก็คือเรื่องของน้องอ่ะ
ขอตัวเองขอตัวเองพี่จะคุยวันนี้พี่จะคุยค่ะ
จะ ถ้าเมื่อในส่วนของเรื่องงานของน้องอ่ะประจำวันเลยอ่ะถ้าสิ่งที่เจอปุ๊บก็จะคุยกันเลยว่าน้องมันเจอเหตุการณ์ว่าเราอ่ะตายสร้างมาแล้วไม่ได้ตั้งพันเนี้ยก็คือจะไม่ได้เก็บไว้อ่ะจะไม่ได้เก็บคือเก็บ เราจะสื่อสารออกไปเลยอ่ะ
ขอเสียงตบมือให้พี่อูค่ะ พี่อูอยู่ตรงรอยมาเดียวที่เจ๊ท่ามใช่ไหมทุกคนอยู่ตรงรอยใช่ไหมพี่อูทำเพื่อถึงดีดขึ้นไปเลยตอนเนี้ยพี่อูทำไรมาเดียว
สื่อสาร
พี่อูทำไรไอ้นี่กลัวพี่อูทำไร
ปู
ไอ้นี่นะขอเสียงตบมือพี่พึ่ง
กา
ดังนั้นในกลัวเนี่ยรอยนึงแต่เมื่อไรก็ตามที่เรากล้า พูดขึ้นเลยขี้ต่อแล้วนะพี่อูบอกว่าได้ไม่ต้องเก็บนอกไอ้ที่เก็บมันไม่ได้ไปไหนไหมมันอยู่กับเราอะไรเนี่ยค่ะมันอยู่กับเราอะ สิ่งที่พี่อู๋ทำนะคะ คือการปล่อยอ๋อคือการกล้าใช่ไหมคะสื่อสารความกลัวมันจบแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าพี่อู๋เจอในงานปุ๊บพี่อู๋เก็บเป็นภาพยนตร์เรื่องถัดไปค่ะ เป็นความคิดมันไม่ไปไหนมันอยู่กับเราดังนั้นใครก็ตามที่เก็บกลัวมาหมาคนนั้น จะมีโหลส่วนตัวที่ใหญ่มาหมาและอย่าไปทำไรเขานะคะเพราะว่าร่างกายนี่คือบ้านแค่นั้นเองเขามีโหลข้างในบิวบอกว่ามีปัญหาหน้าร้านปุ๊บแกคุยเลยก็คือเขาเรียกว่าเคลียร์นั่นแหละแต่แกบอกว่าถ้าไม่คุยทันทีมันเก็บจ้า70,000เหลืองต่อวันนะเป็นเท่าไหร่ 71,000เหลืองดังนั้นสิ่งที่พี่พูดเนี่ยไอ้70,000เหลืองเนี่ยจะเลือกวันละ60,000เหลืองจะเลือก50,000จะเลือก40,000จะเลือก30,000ฉันใดก็ฉันนั้นทำไรก็ตามในชีวิตยกได้แต่ยกสิ่งที่ดีกับเราก็แฟนและครอบครัวเราปิดบังได้ในส่วนที่มันดีก็เราดีก็เข้าแล้วดีก็ครอบครัวอันนี้ยกได้แต่เรื่องก็ตามที่ว่ามันมาด้วยความรับผิดชอบใหญ่ๆนะเช่นน้องทองโหลกันนี้ความรับผิดชอบใหญ่ๆเงินใหญ่หนี้ก้อนใหญ่งานที่ต้องเปลี่ยนการตัดสินใจใหญ่ๆปรึกษา100%จำคำเจ้ไว้ พอได้รู้ไหมคะถ้าเราไม่ปรึกษาเขาเราก็ไม่ควรใช้ชีวิตของเขา เพราะโคชีวิตรวมทุกข์รวมสุข จริงปะรวมทั้งสุขทั้งทุกข์นั้นทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องทุกข์เราก็ต้องปรึกษาเขา เรื่องสุขก็ต้องปรึกษาเขาแต่ด้วยว่าเราชอบยกไงก็ยกเรื่องดีๆไว้ ใช่ปะไอ้ไรที่มันสุ่มเสี่ยงไอ้ไรที่มันเป็นปัญหา ปรึกษาให้หมดพอเรารับผิดชอบไปด้วยกัน ไม่งั้นเนาะ จบไม่สวย และมีให้เห็นกลางเกลือนไปหมดแล้วการเริ่มไม่แต่ละครั้งของชีวิตไม่ได้ง่ายนะเพราะมันแก้ขึ้นทุกวันจับมือด้วยกันเนี่ยรวมกันรวมทางกันไม่ว่าจะสุขฉันก็จะสุขกับเธอทุกข์ก็จะทุกข์กับเธอถ้าเธอไม่ทุกข์กับฉันทางใครทางมัน ใครไม่ยอมสุขกับฉันทางใครทางมัน จริงป่ะยุ่งจนถือไม้ยาวยอดทองกับบางยอเพชรนุ